สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเอกเลิฟเลิฟนะครับสวัสดีเช่นเคยครับวันนี้นะครับเราก็มีสาระดีๆมาแชร์แบ่งปันบอกต่อกับพ่อแม่พี่น้อง หรือคนที่กำลังคิดอยากจะมีบ้านนะครับและก็ไม่ทราบขั้นตอนวิธีการว่าถ้าในกรณีเรา มีภาระหนี้หรือติดรหัสบูโรนะครับว่ารหัสบูโรนั้นหมายความว่าอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่คุณนะครับจะดำเนินการยื่นกู้ซื้อบ้านนะครับบางเคสนะครับจะต้องไปขอเช็คเครดิตบูโรนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถไปเช็คเครดิตบูโรได้ที่ธนาคารนะครับตรงนี้นะครับค่าธรรมเนียมก็จะมีตั้งแต่150 บาทนะครับเตรียมสำเนาขออภัยดีนะครับเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงไปนะครับตรงนี้นะครับไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์นะครับบอกกับเจ้าที่ว่ามาขอเช็คเครดิตบูโรนะครับก็จะได้เอกสารส่งมาตามที่อยู่ของคุณลูกค้านะครับประมาณนะครับ7วันถึง14วันนะครับตรงนี้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าสถานะเครดิตบูโรนะครับเช็คยังไงนะครับรหัสจะมีบอกนะครับว่าสถานะบูโรลูกค้ารหัสนี้หมายความว่ายังไงเราลองมาฟังกันนะครับเริ่มแรกนะครับก็จะเริ่มต้นที่ X7 เท่ากับนะครับปิดบัญชีเนื่องจากหนี้สูญ10นะครับเท่ากับสถานะปกติ11นะครับสถานะปิดบัญชี12นะครับ พักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐ20เท่ากับมีหนี้ค้างชำระเกิน90วันตรงนี้นะครับไม่สามารถยื่นได้ต้องปิดบัญชีอย่างน้อยนะครับ3เดือน ต่อมานะครับ30เท่ากับอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย อันนี้นะครับก็สำคัญมากเลยครับไม่สามารถยื่นได้ ต่อมาครับ31เท่ากับอยู่ในระหว่างชำระหนี้ตามคำพิพากษา ตามยอมไม่สามารถยื่นได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ32เท่ากับศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากขาดอายุความไม่สามารถยื่นได้ ต่อมาครับ33เท่ากับปิดบัญชีเนื่องจากตัดเป็นหนี้สูญ ต่อมานะครับ40เท่ากับอยู่ระหว่างชำระสินเชื่อเพื่อปิดบัญชี ตรงนี้นะครับวงเล็บนะครับปิดหนี้พร้อมขอเอกสารยืนยันการปิดหนี้แนบมาด้วยนะครับต่อมาครับ41เท่ากับเจ้าของข้อมูลขอตรวจสอบรายการ ต่อมานะครับเป็นรหัสสุดท้ายนะครับก็คือ42เท่ากับโอนหรือขายหนี้อันนี้นะครับวงเล็บเลยนะครับขอเอกสารการยืนยันการปิดหนี้แนบมาด้วยนะครับแล้วก็นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรหัส สถานะบูโรของแต่ละบุคคลที่ลูกค้านะครับไปเช็คกับทางธนาคารนะครับก็จะมีใบส่งมาให้นะครับลูกค้าเป็นหนี้นะครับก็คือมีทั้งหนี้บัตรเครดิตหนี้รถนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าสถานะบัญชีที่1บัญชี2บัญชี3เป็นต้นไปแบบประมาณนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการตรวจสอบดูนะครับว่ารหัสบูโรนะครับมีความหมายว่าอะไรนะครับตรงนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันบอกต่อได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะมีสาระดีมาแชร์แบ่งปันบอกต่อให้กับคนที่กำลังอยากจะมีบ้านได้รับชมได้รับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ